ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เขาใช้เวลาอยู่ที่โลกใบนี้กว่าเจ็ดปีแล้ว แถมยังเก็บกู้เศษเสี้ยวกระบี่เทวะทั้งหมดกลับมา รวมไปถึงการสร้างขุมพลังที่แข็งแกร่ง เพื่อเก็บเกี่ยวพลังแห่งความเชื่อและความศรัทธา และหากเขายังอยู่ที่นี่ต่อไป ก็คงจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เป็นเพราะพลังฉีและสัจธรรมในโลกใบนี้ มันเบาบางเกินไป จึงทำให้ไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของเขาได้ แม้ว่ามันจะมีพลังแห่งความเชื่อและความศรัทธาก็ตามที ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องมุ่งหน้าไปยังโลกที่กว้างใหญ่กว่านี้ เขายืนอยู่บนผิวน้ำก่อนที่เขาจะหันมองกลับไปยังสำนักนิรันดร์ที่อยู่ห่างออกไป พร้อมทั้งฉีกมิติตรงหน้าออกและหายตัวไปในทันที ไม่นานร่างของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นภายในสำนักนิรันดร์อย่างรวดเร็ว จิ้งจอกน้อย เฉินหลิน เสือโง่ มาหาข้าที่ตำหนักราชันอมตะ เขาได้ส่งเสียงออกมา เซียนเซียน เฉินหลิน และพยัคฆ์ขาวที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้แต่พากันแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปโดยทันที ท่านอาจารย์กลับมาแล้วงั้นหรือ เซียนเซียนได้แต่แสดงสีหน้าที่มีความสุขออกมา พร้อมทั้งรีบก้าวออกไป พร้อมๆกับเฉินหลินอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ผ่านมามากกว่าสามปี นี่ก็ทำให้นางตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าระดับที่สองได้แล้ว ระหว่างนี้นางเองก็ได้ดูแลเฉินหลินเป็นอย่างดี ทำให้แม้คนที่มีพรสวรรค์ธรรมดาธรรมดายังสามารถตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่เจ็ดได้ พยัคฆ์ขาวในตอนนี้อยู่ในเขตแดนปรินิพพานระดับที่เก้าแล้ว และมันก็ได้มุ่งหน้าไปยังตำหนักราชันอมตะ พร้อมๆกับคนอื่นๆ ไม่นานพวกเขาก็ก้าวเข้าไปภายในตำหนักแห่งนี้ ไงเจ้าหนู ไม่เจอกันตั้งสามปี แข็งแกร่งขึ้นนี่ พยัคฆ์ขาวได้ส่งเสียงออกมา ด้วยสีหน้าที่ประหลาดใจ หลังจากที่สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของหลินเทียน ก็งั้นๆแหละ หลินเทียนได้ตอบกลับไป เขาได้หันมาออกไปทางทั้งสามคน พร้อมทั้งแจ้งข่าวเรื่องที่เขากำลังจะจากโลกใบนี้ไป ทั้งสามคนที่ได้ยินเช่นนั้น ต่างก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปโดยทันที ทท่านจะไปจริงๆงั้นหรือ เซียนเซียนได้แต่แสดงสีหน้าที่อาลัยอาวรณ์ออกมา หลินเทียนได้พยักหน้าของเขาด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับพูดว่า โลกใบนี้มันไม่เพียงพอต่อความต้องการของข้า ยิ่งไปกว่านั้น ข้ายังมีสิ่งสำคัญที่ต้องออกไปตามหาในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่อยู่อีก เขาได้พูดออกมาก่อนจะโบกมือและสลักตัวอักษรอันทรงพลังลงไปภายในตำหนักแห่งนี้ ในอนาคตพลังแห่งความเชื่อส่วนหนึ่งจะมารวมตัวกันในที่แห่งนี้ และพวกเจ้าสามารถใช้มันในการบ่มเพาะได้ เขาได้พูดออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้มอบสมบัติต่างๆให้กับทั้งสามคน เพื่อใช้สำหรับการเพิ่มระดับพลังของพวกเขา จิ้งจอกน้อย หลังจากข้าจากไปแล้ว ก็ฝากสำนักของพวกเราด้วยล่ะ เขาได้หันไปพูดกับนาง ท่านอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าค่ะ เซียนเซียนจะพยายามทำให้สำนักของพวกเราแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ และทำให้มีผู้ศรัทธามากยิ่งขึ้นไปอีก เซียนเซียนน้อยได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่จริงจัง หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมกับหันมองไปยังพยัคฆ์ขาวและเฉินหลิน พลางพูดต่อว่า เจ้าเสือโง่ เฉินหลิน พวกเจ้าช่วยกันเป็นพลังให้กับจิ้งจอกน้อยด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วง อืม ทั้งสองได้ตอบกลับมาอย่างจริงจัง เซียนเซียนได้หันหน้ามองไปทางพวกเขาและถามขึ้นมาว่า ท่านอาจารย์ ท่านจะกลับมาอีกหรือไม่ หลินเทียนได้ลูบศีรษะของนาง ก่อนจะตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มว่า แน่นอนอยู่แล้ว ถึงอย่างไรลูกศิษย์ที่น่ารักของข้าก็ยังอยู่ที่นี่นี่ เซียนเซียนได้แต่แสดงสีหน้าร่าเริงออกมา พร้อมทั้งอดพูดออกมาโดยดวงตาที่เปล่งประกายไม่ได้ว่า เซียนเซียนจะพยายามตั้งใจบ่มเพาะ และเมื่อเซียนเซียนแข็งแกร่งขึ้นแล้ว หากว่าท่านไม่กลับมา ศิษย์ก็จะออกไปและเดินตามรอยของท่าน หลินเทียนได้แต่พยักหน้าของเขาด้วยรอยยิ้ม เอาล่ะ เขาได้พูดออกมา วันนี้เป็นวันที่เขาสนทนากับคนอื่นๆเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะโบกมือลา แล้วพุ่งผ่านม่านฟ้าออกไป ท่านอาจารย์เดินทางปลอดภัยนะเจ้าคะ เซียนเซียนได้โบกมือของนางให้กับเขา หลินเทียนที่ได้ยินเช่นนั้น ก็อดเผยรอยยิ้มออกมาไม่ได้ ก่อนที่เขาจะพุ่งผ่านอากาศออกไปอย่างรวดเร็ว โลกที่ได้ชื่อว่าดาวจักรพรรดิแห่งทางช้างเผือก เขายืนอยู่ท่ามกลางอวกาศ พร้อมๆกับหันมองออกไปเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะพุ่งหายออกไปไกล ห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ แถมยังถูกลายล้อมไปด้วยประกายแสงสีเงิน มันได้ส่องประกายระยิบระยับออกมาอย่างงดงาม เขาได้พุ่งผ่านออกไปยังเส้นทางที่แน่ชัด มันเป็นเพราะว่าเขาได้อ่านจากความทรงจำของผู้ลุกลานเมื่อหลายปีก่อน จึงทำให้เขารู้จักกับดวงดาวจีหยาน ซึ่งทำให้เขารู้มาว่ามันอาจจะมีเศษเสี้ยวกระบี่เทวะที่อยู่ภายในที่แห่งนั้น ดังนั้นเขาจึงได้ค้นหาเส้นทางของมัน และมุ่งหน้าต่อไปอย่างไม่รอช้า ความเร็วของเขาได้พุ่งผ่านอากาศออกไป เสมือนดังขึ้นสายฟ้ารวดเร็ว แต่ก็ต้องใช้เวลาอยู่นาน เพราะถึงอย่างไร ความยิ่งใหญ่ของดวงดาวแต่ละดวงนั้น มันก็ถือว่าสูงมากๆ ความเร็วของเขาในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะเหาะต่อไป อย่างน้อยๆ มันก็น่าจะกินเวลาประมาณสองปีเต็มๆ หากว่าเขาหยุดพักก็คงจะไม่ต่ำกว่าสามปี เขาได้แต่พึมพำกับตัวเอง เป็นเพราะว่าดวงดาวจีหยานนั้นอยู่ในหมู่ดาวอื่น ซึ่งห่างออกไปจากหมู่ดาวที่เขาอยู่ไกลแสนไกล ดังนั้นแม้ว่าด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ มันก็ต้องใช้เวลาอยู่นานกว่าจะเดินทางไปถึงได้ ร่างกายของเขาได้ถูกลายล้อมไปด้วยประกายแสงสีทอง ขณะที่พุ่งผ่านอากาศออกไปด้วยความรวดเร็ว ระหว่างที่เขากำลังออกเดินทางนั้น เขาก็ดึงเอาพลังจากหมู่ดาวเข้ามา ตามการหล่อหลอมร่างกายของตัวเองในเวลาเดียวกัน เมื่อเขาดึงเอาพลังจากหมู่ดาวเข้ามา ก็ทำให้แสงประกายอันเข้มข้นโอบล้อมรอบกายของเขาเอาไว้ จนแทบจะแปรเปลี่ยนร่างกายของเขาให้กลายเป็นมนุษย์สีเงิน ขณะที่มันทำการหล่อหลอมร่างกายของเขาให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เวลาได้ผ่านไปอีกกว่าสามปีอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่เขาได้ออกมาจากหมู่ดาวทางช้างเผือก จนมาถึงหมู่ดาวแห่งใหม่ ซึ่งเป็นที่ตั้งของดาวจีหยาน เมื่อมองออกไปก็จะพบกับดาวจีหยานที่มีขนาดใหญ่ หากเทียบกับดาวดวงอื่นๆแล้ว มันเป็นเหมือนกับภูเขายักษ์ แต่ดาวเหล่านั้นกลับเป็นเหมือนกับก้อนกรวดที่ไม่สามารถเทียบเคียงกับมันได้ ทว่าหากเอาดาวเหล่านั้นมาเทียบกับโลกแล้วล่ะก็ ก็ยังถือว่าใหญ่กว่าหลายเท่าตัวนัก ถึงแล้วเขาได้แต่มองออกไปด้วยดวงตาที่ส่องประกายออกมา